ค่ะ เข้าไปดูแล้วนะคะ เท่านะคะ ตอนนี้ต้นมันนะคะถึงคอแล้วเนาะ <chuckles> เข้าไปวันนั้นนะคะ ไป ก็สูงมากเลยเนาะ เดี๋ยวก็จะได้เก็บเกี่ยวกันแล้วนะคะ ช่วงเดือนนะคะ ช่วงปีใหม่นะคะ เดือนมกราก็จะเก็บเกี่ยวกันแล้วเนาะ สำหรับมันสำปะหลังนะคะ ที่ปลูกไว้เนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ มาฝั่งนี้นะคะ มาฝั่งทางนี้ก็สวยนะคะ นี่นะคะ ออกไปทางนี้ก็จะเป็นนะคะ ถนนนะคะ บ้านห้วยน้ำเที่ยง แล้วก็จำปาดงนะคะ แล้วก็บ้านกุดเรือคำเนาะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็น บ้านน็อกดาวน์หลังแรกนะคะ หลังนี้สวยค่ะ หลังที่สองก็จะเป็นของ ลุงจิมนะคะ เป็นหลังที่สามนี่จะมาก็จะเป็นของแอดชัยของแอดชัยแล้วก็เป็นของ แอดชัยแล้วก็จะเป็นของพิลาวันนะคะ เป็นหลังแรกนะสวยสวยนะคะ แต่หลังนี้นะคะ สวยกว่าเนาะเพราะว่าราคาก็เยอะนะคะ สวยๆนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆเนาะพามาดู ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝั่งโน้นนะคะ ลานองค์ปู่ปาริจิตจะอยู่ฝั่งตรงโน้นนะคะนี่ค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นครัวกลางนะคะรถพี่ไทยบ้านนอกแล้วก็รถพ่อฟื้นนะคะ จอดอยู่เนาะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณ20ท่านค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศยามเช้าๆนี่ค่ะ ที่นา ลุงป้านะคะ จะลงไปตรงนู้นนะคะ แต่ที่นานะคะ จะขึ้นไปโน่นนะคะ สุดตรงสวนยางโน่นแหละค่ะไกลๆนะคะ เรามองเห็นนะคะ มันจะสุดลงตรงนั้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นานะคะ เป็นที่นา สวยไหมคะ บรรยากาศยามเช้าเนาะ นี่ก็จะเป็นรถของเสือพาไป เสือมาอยู่ที่นี่บ่ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เช้าแล้วเช้าแล้ว สวยไหมคะบรรยากาศ นี่นะคะสวนมัน สูงสูง แต่เรามาทีแรกๆนะคะต่ำต่ำเนาะ <chuckles> เพราะว่าตอนนี้ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ดินแตกระแหงแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกแดดออกฝนตกแดดออกนะคะ มันก็สูงแบบนี้แหละค่ะ มันสำปะหลังเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ Morning ค่ะ Morning เช่นกันค่ะ บรรยากาศยามเช้าๆนะคะแม่ถิ่นพามาดู สวยมากเลยเนาะ สวนปอสวนมันนะคะ ใบเขียวชอุ่มเลยเนาะ เยอะมากเลยนะคะ เราต้องรอดูนะคะ ว่าวิธีเขาเก็บเกี่ยวเนาะคงจะเป็นเดือนนะคะ เดือนมกรานั่นแหละ ตอนนี้ก็มีแล้วนะคะ มีหัว ดินแตกระแหงแล้ว เพราะว่าฝนตกแดดออกฝนตกแดดออกนะคะ มันจะสวยสวย สวยไหมคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เราก็จะพาไปเดินดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ โอ้ยฝั่งนู้นสวยมากเลย ไปเดินดูสวนมันแล้วนะคะ สวนมันก็ สวยแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะได้ขุดได้ เก็บเกี่ยวกันแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาจะทำอะไรต่อไปเนาะพื้นที่แปลงนี้นะคะ สวยค่ะสวย บ้านแอดชัยนะคะ คงมาวันนี้ค่ะจ้า เพราะว่านะคะ ทำ เมื่อวานก็เทพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ รอ เราก็จะ วันนี้แหละค่ะ เห็นช่างตั้มบอกว่าจะเอามาวันนี้เนาะเพราะว่าเมื่อคืนเห็นเขายกอยู่เนาะ ขอบคุณนะคะ เห็นแอดหอมจะเดินทางวันนี้ค่ะ ได้ยินเหมือนกันเนาะว่าจะมาวันที่30นะคะแอดหอม ขอบคุณเช่นกันนะคะ ตื่นเช้าๆเนาะมาเดินชม บรรยากาศสวนปอสวนมันเนาะ